และในฉากนี้พบกับน้องเบล เอนกลาภพร้อมด้วยน้องเนส ประกายเพชร อุมากร เอนกลาภครับ
ผม
หนูนี่เหรอ
นั้นลือ
ชื่อ
ชื่อไอ้หมอ
รูปร่างเจ้าแววอันน่ารั
ผมเป็นหนุ่มฟอ หล่อเฟียว
ก ว้าจะไปไม่ได้
โอ้ ยมาอยู่อธิพาย
อะไรอะ
มึงมาร้องอะไรแซงกูในอีแมว
แทงอะไรล่ะ
มึงบ้าปะเนี่ยกูออกก่อนมึงก็ให้กูร้องก่อนดิ
ฮะ
ให้กูร้องก่อนกูออกก่อนให้กูร้องก่อน
ออกก่อนแล้วก่อน
เออ
เอ้เมื่อกี้จำไม่ผิดกูว่าออกพร้อมกันร้องพร้อมกันไม่ถูกเหรอ
ก็กูนำหน้ามาก่อนนะ
อ๋อนำหน้ามาก่อน
เออ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องไง
เออไม่ต้องร้อง
จ้าจ้า
ผมนี่หรือชื่อไอ้หมอ
หนูเน่ค่ะ ชื่อแมวแม่
ผมเป็นหนุ่มฟอ
เนี่ยเป็นน้องของพี่ไอ้หมอ
หล่อเฟียว
เนี่ยว่าอยู่กันมานะสองคนพี่น้อง
มาอยู่กลางป่า ชายคาเดียว
นี่พูดถึงพ่อแม่นั้นตายหาตายโหงหมดแล้ว
มันเปรียว ตายหาเหยี่ยวแดกอะไร
อีบ้า อะไร
ไผ่
วะเนี่ย
ให้เหยี่ยวลากพ่อกับแม่กูไปแดกซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงมาพูดอะไรนักหนานี่อีแมว
หนูพูดอะไรอ่ะพี่
มันน่ารำคาญกูจะร้องเนี่ยเขาจะฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ย
ทำไมคนดูจะฟังไม่รู้เรื่องวะ
ทำไมเรา
อ้าวแกไม่รู้เรื่องเลยไง
เออ
สังเกตดิคนเราเนี่ยคนดูเนี่ยเขามีสองตา
สองตา
มีสองหู
สองหู
ตาข้างหนึ่งอะดูแก
ดูกู
ตาข้างหนึ่งอะดูข้า
เออ
หูข้างหนึ่งอะดูฟังแก
ฟังกูก็ได้
หูข้างหนึ่งก็ฟังข้างไอ้เล่า
เออไอ้ไผ่ฟังไปดูไปดูมาฟังไปฟังมาหูตารวมกันพอดีแมว
อ้าว ทำไมล่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูด
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องพูดด้วย
ไม่ต้องพูด
เออ
โอเค
ผมนะหรือชื่อไอ้หมอ ผมเป็นหนุ่มฟอหล่อเฟียว ไม่อยู่กับป่าชายคาเดียว ผมเปิดไปที่ ไปด้วย ไปเลย
อะไรของแกเนี่ย
ไปที่ผาย
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเผาแม่ง
เผาทำไมก็มีอยู่หลังเดียว
หูตาบอดแล้วเนี่ย
ลิเกนักลำ
ลำอะไรหน้ามืดอย่างก็ฝัดข้าวมึงอะ
กะลำไง
รำคาญนะกูเนี่ย
อะไรของแกวะเนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่ร้องแล้ว
ร้องก็ไม่ได้ลำก็ไม่ได้
ไม่เอาแล้วกูไม่ร้องแล้ว
งอนซะอีกแล้ว
ไม่เอาอะ
ไม่ร้องแล้วไง
ไม่ร้อง
อ่ะแกไม่ร้องข้าก็ไม่ร้องเหมือนกันว่ะ
นี่งามไส้เอาใจยาก แล้วมึงสังเกตไหมลิเกออกมาเนี่ยเล่นกันพ่อแม่ตายมั่งอะไรมั่งมึงอย่าไปเล่นนะมึงจำคำกูไว้ไม่ดีหรอก
อืม มันไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีแช่งพ่อแช่งแม่ตัวเองลิเกดีไหมล่ะแช่งพ่อแช่งแม่ตัวเองตายอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อย่าไปเล่นนะมึงเชื่อกู
ก็แกน่ะไปแช่งมนลักมนลักก็หล่อซะตายไปซะแล้วน่ะ
กูยังไม่ได้พูดเลย
แกน่ะแช่งบ่อย
ไม่ อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นไม่ดีหรอกฉันชื่อไอ้หม้อน้องชื่อไอ้แมวพ่อแม่ตาย
อ่า
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ก็พ่อแม่กูตายอ่ะ
อ้าวไหนบอกว่าไม่ให้พูดว่าพ่อแม่ตายต้องพูดทำไม
ก็ในเรื่องมันต้องตายไงและอะไรของมึงเนี่ยออกมาบ่นน่ารำคาญมากมีอะไร
โทษโทษโทษพี่หยอกล้อกันเล่นแม่
เออเอา
ฉันเนี่ยสองคนพี่น้อง
อืม
พี่ สงสัยอยู่อย่างหนึ่งอ่ะ
มึงสงสัยอะไรอีกอ่ะ
ก็เนี่ยถัดไปเนี่ยคนข้างบ้านเนี่ย
เออ
เออเนี่ยบ้านติดกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยฉันก็
ใครวะ
ไปแอบดูมาสงสัย
มึงสงสัยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มันมีผู้หญิงกับผู้ชายนะเด้
เอาก็มันอยู่ด้วยกันก็เป็นผัวเมียกันไง
แกรู้จักไหมผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ค่อยออกจากบ้านเลยผู้หญิงกับผู้ชายนะอยู่แต่ในบ้านปิดบ้านเงียบเชียบเลย
บ้านใครวะ
เนี่ยข้างบ้านเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชื่ออะไรวะ เออชื่อแก้วอะแก้วอะ
ต้องแก้วด้วย
เออแก้ว
เออแก้วอ่ะ
เออ
เอออ่ะทำไมอ่ะ
น่ะแล้วผู้ชายอะใครจำได้ไหมไอ้นั่นอะ
เออ ชื่ออะไรวะ
ไอ้เบลไอ้เบล
ไอ้เบลด้วย
อ๋อเบลกับแก้วเนี่ยมันอยู่อยู่บ้านเนี่ยอยู่ตั้งนาน
อันไหนลองพูดดิเดี๋ยวเริ่มมันต้นตีแล้ว
ฮะ
ไหนลองพูดดิ
มันอะไรอะเขาชื่อนี้มันอะไรนะ
อ่ะ อ่าทำไมล่ะมันเป็นยังไงล่ะ
ก็ผู้หญิงกับผู้ชายนายเบลกับแก้วนะอยู่กันตั้งนานแล้ว
เออ อืม
ผู้หญิงอะอยู่กันไปอยู่กันมา
เออ
ผู้หญิงท้องโตเลยพี่
เหรอ
เออ
ท้อง
อืม
มันก็เป็นกฎของธรรมชาติ
โอ้โหเบลอเลยเบลอเลย
ก็ผัวเมียอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียกันก็ต้องท้องเป็นเรื่องธรรมชาติ
เหรอ
เออ
แต่แปลกใจนะสิ
ทำไมอ่ะ
ก็แกอยู่กับข้าสองคนมาตั้งนานแล้ว
อืม
ทำไมข้ายังไม่ท้องโตเลยวะ
ไอ้แมวก็มึงกับกูเป็นพี่น้องกันจะมาท้องได้ยังไงล่ะบ้า
เอ้าไม่ได้ไง
ไม่ได้
เอ้า แล้วแล้วเขาทำยังไงถึงท้องอ่ะ
ก็ กูจะวาดรูปให้มึงดูยังไงในแมว มันมันมันพูด
จะถาม
มันพูดไม่ได้มันน่าเกลียด
อะไรกันพูดไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้ของแค่นี้นะแกพูดไม่ได้
มันน่าเกลียดอายเขา
เอาถ้าแกพูดไม่ได้แกทำท่าให้ข้าดูก็ได้เอา
มันเป็นอย่างนี้อีแมว อีพาย
เอาอะไรล่ะ
กำลังโค้งเลยกูเนี่ย
หืมก็อยากจะ
มันได้ที่ไหนเราทำท่าก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
หน้าหงุดหงิดจิ๊บเป๋งเลยทำท่าก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้
เออดิ
มันไส้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปถามคนข้างบ้านก็ได้
ทำไม ไอ้แมว อย่ามันนี่
อะไรอ่ะ
ไอ้พวกละนาดกำลังกระเฮี้ยนกระหือรืออยู่เนี่ย
โอ้ยไม่ต้องมาสนใจ
มึงไม่ต้องเดินไปฝั่งนู้น
ไม่ต้องมาสนใจพวกนั้นอลนาดโดยเฉพาะคนเป่าปี
ทำไมอ่ะ
ก็ดูสิรูปีมีตั้งกี่รูล่ะ ไม่ต้องเขาไม่สนใจหรอก
อ่ะมึงอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยจริงไปนะพี่
เออ
เออแกเล่ามาหน่อยสิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ผู้ชายบ้านเหนือกับผู้หญิงบ้านใต้เนี่ยเขารักใคร่ชอบคอกัน
เหรอ
พอเขาปิ้งกันปุ๊บเขาก็ให้เฒ่าแก่ไปสู่ขอ
ท้องเลย
ยังว่า
อ้าว
ยัง
ยังเหรอ
เออหลังจากไปสู่ขอกันแล้วเนี่ยเขาก็มาเข้าพิธีแต่งงานกันรดน้ำสังเออแต่งงานกันเสร็จทำอะไรกันเสร็จปุ๊บก็ส่งตัวเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเนี่ยเข้าหอ
อ่ะ เฮ้ย ท้องเลย
ยัง มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
ก็รีบเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลา
ยังยังยังกูเร่งอยู่เนี่ยเออเออพอเข้าหอเสร็จปุ๊บใช่ไหมเล่าทีนี้ผู้ชายก็ปิดประตูปิดหน้าต่างมิดชิดเลยเออ
อ่ะ อ่ะ เสียวเสียวเสียว
ปิดไฟพอปิดไฟเสร็จไอ้เจ้าบ่าวเขาก้าวขึ้นเตียงเลยปลดกระดุมทิ้ง
ตายเลย
ท้อง
ฮะ
หายระเบิดเลยตายแล้ว
เอ้าระเบิดไม่ตายไงล่ะแก
มันคนละระเบิดกันนี่มันระเบิดน้อยหนา
อ๋อระเบิดน้อยน่ะหุย
พอทิ้งปุ้มท้องเลย
พี่
อืม
สุดยอดเลยอะ
เออ
พอผู้ชายทิ้งระเบิดดังตุ้ม
เออ
ผู้หญิงท้อง
เหลืออะไรเรา
โอ้โอ้ my god
อืม
มหัศจรรย์มากเลยแม่
ย่อ
พี่
ฮะ
ถามจริงๆนะ
เออ
ผู้ชายอ่ะ เขามีลูกระเบิดกันไหม
มันก็
เขามีกันทุกคนไหม
มันก็มีติดกันมั่งในอีเมลมึงถามทำไมเรา
ไอ้เจ้าพี่
เออ
โอ้โหนะพี่ลุกเลยแกนี่เลยแกนี่เลยลุกเลยลุกเลย
อะไร
มาเลยแกมาทิ้งระเบิดให้ข้าทั้งสองลูกดิ
อีแมว
อ้าว
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม
อีงามไส้เธอมึงไม่ใช่น้องกูกูทิ้งแม่งทีเดียวแปดลูกเลยอีแมว
โอ้โห ระเบิดอะไรแก
ระเบิดขนุนกูมั้ง ไม่ไม่ต้องคุยกันแล้วเอางี้มึงอยู่บ้านเออทำกับข้าวให้กูแล้วเดี๋ยวกูไปตัดฟืน
ไม่ได้เหรอ อ่า
กลับมากูต้องได้กินข้าวนะ
ดูแลไม่ต้องห่วงหรอก
เจอกัน
แล้วระเบิดมันทำยังไงวะ
ไอ้หมอออกไปตัดฟืนครับโอ้ หลับโอ้
โอ้ต้องบอกด้วย
ย
ลูกระเบิด